ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล
พี่พี่ พี่ตั้มข้างข้างหลังพี่
เอาเอาเอาให้เอาให้นาที ให้นาที ให้นาที โอ้
โอ้โห จุกพ่อ
โอ้นี่ลูกใครวะ
จุกนะจุกจุก
จุก
แตงโมแตงโมอะไรเป็นเหลืองค่ะ
ยายทำอะไรก็
มักฟักเหรอ
ทำไปเถอะ
ห้าลูกแล้วนะครับหมากปัก
โอ้ได้ห้าลูก
ครับ
โอ้
แล้วก็เอาเอาตัวน้อยก็รับมาได้
แม่
อ่าเดี๋ยวเอาก็
ไหนอะไรอ่ะ
คนลุย FC ครับลุงพลลุยแล้วนะครับไม่รอรีรอครับไม่รอช้า
โอ้สะอาดโล่งเลย
ครับโล่งเลย
เอา ลุงถ้าถ้าลุงไม่มาทำใครก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้จักเนาะ
ใช่
บ้านของลุงก็ให้ลุงชี้แนะ
ใช่ฮะ
อ่าถ้าเกิด
โอ้ยนี่นี่นี่ชี้แนะชี้แนะแล้ว
ถ้าเกิดเราไปทำเดี๋ยวมันบ่ถูกใจลุงเดชะ
ไปตัดไปตัดต้นทุเรียนละงานเข้าเลย
เออ ไปตัดต้นทุเรียนละงานเข้า
เร็วแล้ว
เดี๋ยวนี้สุดรอ
นี่
หนึ่งพันไลค์นะขอหนึ่งพันไลค์นะคะ
ช่างตั้มไม่ รอลีขึ้นบนหลังคาเลย
ขอหนึ่งพันไลค์ค่ะ
ลุยกลางใส่โพธิครับลุยครับ
แต่วันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ FC
ไม่เคยเกิดมาไม่เคยเห็นหมักต้นมันคืออะไร
ปกตินะยายจำลองก็ไม่อยากออก
ปัก
หมักฟักเหรอ
มาค่ะ แต่มื้อนี้มันเป็นอีสังเอ้าช่อง
ลูกมันทำไมใหญ่
ช่องเฮียละพู
อ้าว
ช่องช่างตั้มหลุดตูดแล้ว
อ้าว
มาดูมาดู
บ่เบิ้งแล้ว เบิ้งให้ยังล่ะ
อยากเบิ่งอ่ะ
บ่เบิ้งแล้ว
อยากไปอะ
เจ้าบ่อยากเบิ่งไก่ช่างข่อยอยากเบิ่งแหม
เบิ้งตั้งแต่
เฮ้ยลุงพริก
หนังอยู่ข้างหลัง โอ้ต้นบักพริกนะครับลุงจะหาไม้ค้ำต้นพริกไว้นะครับ
อืม
พริกกำลังเป็นลูกเลยนะครับ เต็มแล้ว
ลูกเบลอบาล่า
คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วเอาพริกนี่ไปย่างไฟกินกับกะปิ
โอ้กินสดเลย
นะ
กินสดเลย
พริกสดก็ต้องกินกับไอ้แจ่วผักลวกกันเหรอ
โอ้ ลุงพลลุยกลางสายฝนกับลุงพันธุ์
อืมกับชิด
แอดชิดแล้วก็นู่นครับ
จังตั้ม
โอ้ยถ้าใช่เห็นเด้อว่าเป็นต้นนี้หยังนะเด้อผ่าน
บางก๊อกคิดแม่
ต้น
พุทราเนี่ยล่ะ
ต้นต้นพุทรา
เออต้นพุทราก็ต้อง
นั่นเด้ต้นพุทรานะอีหลีกับต้นกับเครือฟัก
อันนั้นอัน
เออเออ
อันนั้นอันนั้น
อันนั้นบักม่วง
เออผัวคอยตัดต้นมะม่วงเด้อ
มาต้นบักม่วง ต้นบักม่วง ต้นบักทันต้นพุทรา
โอ้ยสร้างคนเนาะย่านตะเขาบ่ฮู้จักว่าผัวเพิ่น
นะครับ
ตาแม่
โอ้ย
เสียวพี่ต้น
คอยย่าน
เป็นตาหนายเด้
โอ้ยกระตัดอีหยังอยู่ในเฮือนลุงพลมันมันเป็นประเด็นเหมือนแม่
เสียวพี่ต้น อ้าว
เป็นประเด็นเฮ็ดหยังลุงพลผ้าตัดแหม่
เออคอยก็เลย ก็นั่นล่ะคือความหมายอันนี้คือต้นมะม่วงตัดได้
โอเคครับยายก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป
ก็ปลูกเอง
ต้นบักม่วงนะ
สวัสดีค่ะยารอง ที่ที่เขามาทำความสะอาด เพราะว่ามันหกควรอ่าบักจงอางเข้าบ้าน
อ๋อ บักจงอางเข้าบ้าน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้แม่นยังได้บัดนี่
เอาเอาเป็นอะไรยาย
โอ้
ตามสุดยอดเลยวันนี้
หมดอะไรวะ
ขอชมเลยนะ
หมดคันไฟ
ช่างตั้ม
ขึ้นไปทางไหนไม่รู้อ่ะ
ฮะ
อุ้ย
โอ้ย
เว้ย
คอยว่าแล้วตัว
เอากินละอ้อย
ถ้ามันเป็นจังสั้นนะ
นะ
มาจากไหน
กินละอ้อย ลุงเอาอ้อยให้กินเอาลุงเอา
หอมไหม
ดีครับ
อ้อยให้พี่นาที
ฮะ
ลุงโยนอ้อยให้อ่ะ
คนยังไม่ใช่ช้าง
เขามองดูหุ่นแล้วก็คือช้างนะ
โอ้โห คนยังไม่ใช่ช้าง
ผลที่ดีสิผลดีมากเลย
อืมวันนี้ผลกระตกว่ะ
โอ้
เป็นโรคอะไรผลคือตกแท้มื้อนี้
ยายพูดเพราะเพราะเลย
เป็นพายุเป็นพายุ
โอ้ยก็ภาษายายเนาะเจ้าก็อย่าไปคิดอีหยังมากมายกับ
ยายพูดเพราะ ผม
ยาย
ค่อย
บอกว่ายายพูดเพราะ
มันหมุนติ้วติ้วติ้วเลยยาย โทรศัพท์จะหมุนแล้ว
หมุนกระช่างเถอะ
นี่เด้นี่ขนาดขนาดบอกว่าพูดเพราะได้นี่
โอ้โหข้างบ้านโล่งเนี่ย
โล่งแล้วนะคะตอนนี้
อันนี้
กระ
โล่ง
ต้นอะไร
ช่างกระ
ครับ
ต้นผักหวาน
โล่ง
ช่างไผสิเว้าจังใดกระช่าง
ต้นผักหวาน
เออ
คอยบ่ได้งึดได้งอ
เออ
เออ
คอยงอแต่พาชีคอย
เออ
พาชีคอยบ่นึ่งข้าวให้แล้วแม่นผู้ใดสินึ่งให้กินละ
เออ เออ
อ้าวยายฟาดใคร
แม่นบ่
แม่นแล้ว
เนี่ยตกลงยายฟาดใคร
ไม่ไม่ได้ฟาดใครค่ะฟาดโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ตั้มเอาห้างมดแดงลงมาเนี่ยมดแดงกัดเลย
โอ้ห้องน้ำโล่ง FC
โอ้เป็นตาย่านเนาะ
ยอดเลย
ครับ
น้ำดีนะคะตอนนี้
ครับ
เสียงหม้อยอดเลยลุงพันธุ์
เช็ดเช็ดเช็ด
โอ้ยลุงอันนั้นบ่แม่นอัน
ไปทำอะไรมาเปียกพี่พันธุ์
อ่า
ไปทำอะไรมาเปียก
เฮ้ย
โอ
โอ้โห
้
ลูกไผวะ
ปานดาไม่เยอะไม่
คือเก่งแท้
พ่อมดพ่อมดให้ฟาดลอยได้
เออแน่จริงโยนมีดมาสิฮับได้
วาย
เฮ้ย
ไหม
โอ้ยไปแล้ว
ไปรับแม่เจ้าไปรับแม่
ไปแล้วบอยู่แล้ว
ไปเด้อไปเด้อ
จะลองจะเป็นคนไปรับนะโยนมี
เออ
อันนี้หมากส้มโอใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
หมากส้มโอไม่ใหญ่
อันนี้พูดตลกนะคะ
ใบมะกรูดไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เอาเรื่องจริง
แม่นบ่
ส้มโอส้มโอ
ค่ะ
ส้มโอ
ไอ้ลอง
จ้า
เจอตู้ขายส้มตำเจ้าดิ
โอ้แมน
ตู้ในตำนาน
ตู้ในตำนานอีกแล้ว
คือลายอันแท้
เมื่อเช้า
อันนั้นแหละตู้ไก่ของลุงของแท้น่ะ
เอ้ย
ไหน
ตู้ไก่ของ
แมน
เมื่อเช้า
ตู้ไก่
ลุงของ
ก็
บ่
แท้น่ะ
เมื่อเช้าก็
ลุงตู้นี้บ่
ไอ้กระท่อมในตำนาน
ตู้ไก่เจ้าบ่
อันนี้ตู้ส้มตำในตำนาน
ฮะ ตู้ยายลองอ๋อตู้ยายลอง
ตำฟรีตำฟรี
เอาว่าผิดหรือเปล่าคุณลุง ตู้ยายล่องก็อยู่กับยายล่องสิล่ะ
อ้าว
เออตู้สหายยายลอง
ตู้ใครเจ้าบ่แม่นเตี้ย
ของสหายของสหายมันว่า
โอ้สิบสองนาที
เราต้องหลบอ้อยนะครับ
โอ้ยเสียงมัน
โอ้ย
ผมว่าแล้วอ้อยมา
คือแหบใช่วะ
เฮ้
แล้ว
โอ้ย
มาแล้วอ้อย
ยเฮ้ย
โอ้ยตายแล้วสา
ผมว่าแล้ว
เฮ้
ปาน
มาแล้วอ้อยมาแล้ว
ย
กิมบ่
เฮ้ย
ลูกกิมบ่ว่าเพิ่นกับมันกับบ่มาเด้อเมื่อกี้เนี่ย
เออ
บอกแม่นว่า
อ้อย
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวบนี้เดี๋ยว
อร่อย
ไอ้นาเขาเสร็จแล้ว
ผ้ามาได้บนี้ผ้ามาได้บนี้
เฮ้ยใจเย็น
เออเสร็จแล้วก็แล้วไป
เออ เสร็จแล้วก็แล้วไป เออ ถูกต้อง
หลบแทบไม่ทันนะโอเค
อืม
ตอนเราจะไปกินอ้อยกัน
โอ้โล่งจริงครับ
อุ้ย
FC ครับโล่งแล้วครับโล่งแล้วครับ
พูด ร่องสมองเลยนะคะวันนี้ค่ะ
FC ครับเจอตู้
ร่องค่ะร่อง
มะละกอแขกดำน่ากินจัง แขกดำดำเนิน
โอ้ดำเนินบ่เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี
อะไรไม่รู้ฟักเหรอนะเดี๋ยวเราจะไปกินอ้อยกันไปกินไหมคุณพอลลี่
่
สมัยก่อนเนี่ยเจอ
ฮะ
กินไหมอ้อย
งูเนาะ
ไม่กิน
เจองูเนาะสมัยก่อน
ไม่กิน ไม่ใช่ช้าง
ยาย เมื่อก่อนเจองูเลย
อันนี้ก็เจอ
เหรอ
ปวดอ่ะ
โอ้ยงูนี่เหรอ
ฮะ งูบนหัว
โอ้ย บนหัวผมไม่มี
ฮึมฮึมยาย
ไม่มี
ฮึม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 
ฉันจำเปียกแล้ว
ฮึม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 
เปียกก่อนนะคะ
ระวังหมดคันไฟเด้อนั่นน่ะอยู่ในเท้าน่ะ
ช่วยกันนะลูกหนึ่งนะบนหัวน่ะ
ฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืนพี่น้องเอ้ยเห็ดหยังก็บ่ได้
ลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์เอ้ย ลูกหนึ่งบนหัวจ้าล่ะ
โอ้ต้นทุเรียน
สะดวก
น่าใสคือตาดีแท้
นั่นเด นั่นเดน่ะ
เฮ้ย
ชิโลเฮ้ย
นั่นเดเขียวเขียวๆน่ะ
ดูดู
อะหยัง
มักโตน
อ๋อนั่นเด้นั่นนั่นนั่นน่ะเนาะ
เออ
ไปบางไง
ดึงลงมา
หมาก
ดึงเครือ
อ่า
เอาไม้แม่นเอา
มันแล้วลง
ดึงดึงลงมาเพราะว่ามันเอ่อเครือมันอันนั้นแล้ว
ต้นต้นทุเรียนน่ะ
เครือมันโดนตัดแล้ว
จ้า
ปีนี้จะได้กินหมากกันเนี่ยยาย
เอ่อเครือมันโดนตัดแล้วเอาลงมาเลยให้พอ
อีกสองปีก็ได้กินแล้วนี่
ยายลอง
ลีไปต้มจืด
อีกสองปี
ยายลอง
จ้า
ปีหน้าได้กินได้ทุเรียนนี่
ใช่
ปีหน้า
นี่
ปีหน้าตามสัญญาแน่
เห็นมาตั้งแต่มันเล็กๆเนาะ
ๆ จะมากินทุเรียน
ขึ้นแน่นอนแหละปีหน้านี่
แม่นบอ
โตเร็วเนาะ
โอ้ยทุเรียนบ่ขืนง่ายได้คุณพี่
โอ้ต้นเท่านี้แหละที่เห็นอยู่ศรีสะเกษอ่ะ
นี่แหละมัน ใช่
อันนี้เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยแหม่
ประมาณนี้ก็เป็นหมากแล้ว
โอ้ยนี่ขี้ไก่ไหลมานี่
หมายถึงว่า ไปนะลูกมันจะเป็นแมง
ได้ได้นะ
อ่า
เดี๋ยวก่อน
เลยตัดออก
โอเค
แต่ค่ะนะคะ
ออกครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมดขึ้นขยับนิดนึง เดี๋ยวมดขึ้นนะฮะ
มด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 นะคะเราจะไปกินอ้อย
ครับเพราะว่าเดี๋ยว
หมดแตก
ด้วยกัน
เดี๋ยวโยนรัง
หาง
นะคะ
มดแดงมา
หมดแตกหาง
นี่ครับโอ้โหนี่ครับ
มดแดงแตกรัง
มานะครับโล่งครับครับโอ้โหแอดพิษสุดยอดครับดีครับ
สนับสนุนนะคะสินค้านะคะ นะคะ
โอ้โหพระเอกของเรื่องครับดีครับ โอ้โหเรื่องทำครับ
นี่ก็ไว้ประมาณนี้นะ FC ตอนนี้ก็บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะ FC ตกอยู่นะครับยังไม่หยุดนะ FC
ฝนก็ยังตกเรื่อยๆค่ะยังไม่หยุดนะคะ ยายขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ บ๊ายบายก่อนนะคะ โอเค stop แลนค่ะ
ว่าเบื่อป้าฝนอ่ะไปก็ไม่ได้ไปก็ไม่ได้นะสะดวก
มาต่อค่ะ มาต่อร้านป้าชอค่ะ
เอาละจ้ะ
กินข้าวกับอะไรเนาะ
กินมาม่าแล้วคุณอ่ะระวังลื่นนะยายเด้อ
เออ
แล้วเรายังไม่ได้กวาดให้มันแห้งก่อน
อืมกินได้
เดี๋ยวหาข้าวไปเช็ดเขาก่อนเบื่อจังเลยอึดอัดฝนตกแฉะแปะเดินขาก็แฉะแปะ
แล้วภูกินข้าวกับอะไรอ่ะ
ผัดกะเพราลูกชิ้น
โอ้มักแต่ลูกชิ้นเนาะ อันอื่นกินบ่เป็นบ่
กินเป็นนะไม่จะเอาเงินที่ไหนใช้
บ่ อันอื่นกินบ่เป็นบ่
ย่าเขาบอกว่าอยู่แบบนี้จะเอาเงินที่ไหนใช้
ไม่รู้ ก็เอาเงินในยูทูบเหมือนแหละ อืมเนาะป้าหวัง ถ้าพูว่าอยู่แบบนี้เอาเงินที่ไหนใช้ก็เอาเงินที่ YouTube นะสิ ถูกต้องไหมคะ
ก็ดูตัวเวลาเขาไปนั่นน่ะเขาตื่นแต่ ด้วยฝนตก
ไม่ อันนี้นะ
ทำไม
อืมโอ้ป้าหวังทำงานดิ เย็บผ้าเด้อ ถ้าใครต้องการอยากซื้อเสื้อผ้าป้าหวัง add ไลน์มาเลยเบอร์นี้ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย add ไลน์มาเลยนะ เดี๋ยวป้าหวังก็โอนให้ส่งให้ค่ะ FC จุดที่รักค่ะ สั่งเลยเสื้อผ้าที่ บ้านป้าหวังนะ
ส่งทุกวัน
มีฝนตกด้วยวันนี้ก็เลยมาดูบ้านลุง
แมนน่ะก็เลยใช่ เป็นยังไงเลย
ทำความสะอาดค่ะป้าหวังแต่งตัวสวยวะไหนดูสิ โอ้โห สมชื่อ
ผมซื้อบอก
นี่ป้าหวังกำลังตัดเนี่ย
ตัดเสื้อตัดเสื้อให้ลูกค้า
ตัดเชื้อให้ลูกค้าค่ะ โอเคเนาะประมาณนี้ค่ะ
ฝนก็ตกแล้วก็ขนของเข้ามา
พอ อ๋อ
มันสาด
ฝนตกฝนตกแรงนะน้ำอยู่ห้วยปุงเนี่ยโหพี่ลึก
แมน บ่
คอยไปเบิ่งแหละ
บ่
อืม
โอ้.